Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย ซี ซี ไอ สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือพรุ่งนี้ยังมีหวังของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยทะแปลและเรียบเรียง เรื่องกลมกลืนชื่นสุข เมื่อเธอพบเอดิสันนั้น เธอเป็นม่ายอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เอดิสันเป็นนักบินเกษียณจากกองทัพอากาศ เธอรู้ทันทีว่าเขาเคยเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นตัวของตัวเอง เคยมีวิถีชีวิตของตัวเอง เธอก็เหมือนกัน เป็นคนที่มีความคิดของตัวเอง เธอเลยไม่แน่ใจว่าถ้าเธอทั้งสองคนร่วมชีวิตกัน มันจะกลายเป็นเสือเจอกับสิงห์หรือเปล่า เธอกับเอดิสันคุยกัน ก็ตกลงกันว่าทั้งสองคนจะแก้ปัญหานี้ได้ เขาขอเธอแต่งงาน เธอตอบรับ แล้วทุกอย่างก็ลงเอย ก่อนแต่งงาน เธออยู่ระหว่างการสะสมเงินไว้ซื้อเครื่องเสียงดีๆ สักเครื่องหนึ่ง เอดิสันพูดว่า คุณไม่ต้องสะสมอีกแล้วครับ ผมมีอยู่ชุดหนึ่ง เครื่องที่เขาว่ามันไม่ใช่รุ่นที่เธออยากได้ แต่เธอก็ไม่ปริปากพูดอะไร ประมาณสามเดือนต่อมา เมื่อเครื่องสเตอริโอของเอดิสันเสีย และไม่คุ้มถ้าจะซ่อม เธอก็รู้สึกกระยิมใจเงียบๆ เธอยังมีเงินออมนั้นไว้อยู่ และเธอฝันที่จะซื้อเครื่องชนิดดีๆ และมีลำโพง เอดิสันพูดว่า ไม่น่าจะใช้อย่างนั้นนะ ที่คุณต้องการจริงๆก็คือ เครื่องเรือนงามๆสักชิ้นหนึ่งในห้องรับแขกพร้อมกับเครื่องสเตอริโอภายในตัว ความจริงแล้วเธอไม่อยากได้เครื่องเรือนงามๆ ตั้งไว้ในห้องรับแขกเลย เธอต้องการเพียงแต่ดนตรีเท่านั้น แต่เธอก็ไม่ได้คัดค้านอะไร ดังนั้นสามีของเธอจึงซื้อในสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุด ปัญหามีอยู่ว่าเธอเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่เป็น มักจะทำอะไรอยู่เสมอ จนไม่มีเวลาอยู่ในห้องรับแขกนานพอที่จะฟังเสียงดนตรี เธอเองก็รู้สึกไม่พอใจ แต่เธอก็ไม่ปริปากเช่นเคย พยายามจะเข้ากับเขา นี่คือสิ่งที่ชีวิตครองเรือนจะต้องปฏิบัติไม่ใช่หรือ แล้วต่อมาลูกชายของเขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านกับเธอ เท่ากับว่าในบ้านของเธอมีชายที่มีอายุแล้วสองคน เอลิสันชอบดูโทรทัศน์ สตีเวนชอบดนตรีร็อกแอนด์โรล เมื่อเธอพบเอลิสันนั้น เอลิสันบอกว่าผมมีอยู่ชุดหนึ่ง เมื่อเครื่องสเตอริโอของเอลิสันเสีย เอลิสันพูดว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ที่คุณต้องการจริงๆ ก็คือเครื่องเรือนงามๆสักชิ้นหนึ่งในห้องรับแขก พร้อมกับสเตอริโอภายใน เอลิสันชอบดูโทรทัศน์ สตีเวนชอบดนตรีร็อกแอนด์โรล เธอชอบดนตรีคลาสสิกและเพลงนมัสการ เธอเริ่มหมุนเครื่องสเตอริโอให้ดังขึ้น เพื่อว่าจะได้ยินนอกห้องรับแขก นั่นหมายความว่าเอลิสันก็จะดูโทรทัศน์ในห้องส่วนตัวไม่รู้เรื่อง และสตีเวนก็จะถูกรบกวนในการฟังวิทยุในห้องของเขา พอเธอออกจากห้องรับแขก จะต้องมีใครคนหนึ่งมาปิดสเตอริโอ พวกเขาไม่เคยบ่นเรื่องดนตรี และเธอก็ไม่เคยปกปิดว่าชอบดนตรี แต่ก็รู้ว่าทุกคนไม่สบายใจอะไรในระบบแบบนี้เลย เธอบอกกับเอลิสันว่าอยากได้ลำโพงในห้องครัว ทุกครั้งที่มีการให้ของขวัญกันและกัน เอลิสันมักจะถามว่าอยากได้อะไร ดนตรีในห้องครัว เธอก็ตอบอย่างนี้ทุกครั้งไปเหมือนกัน แต่ลงเอยก็กลายเป็นชุดนอน หนังสือ หรืออะไรที่ใช้ภายในบ้าน ในที่สุดเธอก็ระเบิด ก็ในเมื่อสตีเวนมี rock and roll อย่างถาวรในห้องของเขา แล้วคุณก็มีโทรทัศน์ในอาณาจักรของคุณ แล้วทำไมฉันจะมีดนตรีในห้องครัวของฉันไม่ได้ หน้าของเอริสันสะดุ้งสุดขีด เขาไม่คิดเลยว่าเขาโหดร้ายหรือไม่เป็นธรรมสำหรับเธอ เช้ารุ่งขึ้นเขาก็ประกาศระหว่างทานอาหารเช้าว่าเขาจะติดตั้งลำโพงในห้องครัว ฝ่ายสตีเวนลูกเลี้ยงของเธอก็เงยหน้าขึ้น แต่คุณน้าก็มีดนตรีในห้องรับแขกแล้วนี่ เธอพูดกับเขาว่า ฉันจะมีดนตรีที่ไหนก็เรื่องของฉัน ฉันเบื่อเหลือทนแล้ว ที่อะไรที่อยากจะได้มันก็มาทีโหลทุกที แล้วเธอก็ผลุนผันเข้าห้องนอนไปกระแทกประตูดังโครม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฮัลโหล เธอพูดเสียงห้าวๆ เสียงสดใสจากสุภาพสตรีดังบอกว่า เธอโทรมาในนามของคณะสตรีของคริสตจักร หวังว่าคุณคงจะไม่ลืมพรุ่งนี้ คุณจะต้องพูดกับคณะของเราตอนอาหารเที่ยงนะคะ ความจริงเธอลืมสนิท และตอนนี้เธอกำลังโมโหสุดขีด คิดอะไรไม่ออก เธอกัดฟันและบ่นพึมพำด้วยอารมณ์ว้าวุ่น รีบแต่งตัวอย่างลวกๆ และมุ่งไปที่ชายหาดเพื่อเตรียมที่จะพูด เกือบจะไม่ได้บอกลาทั้งเอลิซาและสตีเวน เธอก้าวออกจากรถเมื่อถึงชายหาด ตั้งใจนั่งภาวนาเงียบๆเหมือนที่เคยทำ แต่พวกแมลงบินมารบกวนจึงต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เธอต้องเดินไปบนชายหาดเพื่อไล่แมลงวัน และพยายามอธิษฐาน โอ้ องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์โกรธมาก เธอระเบิดออกมา ข้าพระองค์โมโหครอบครัว และไม่รู้จะพูดอะไรกับคณะสตรีวันพรุ่งนี้ ได้โปรดแก้ปัญหาให้ข้าพระองค์ด้วยเถิด เธอยอมรับว่าไม่ใช่คำภาวนาที่นุ่มนวลแต่ประการใด อย่างไรเสีย พระผู้เป็นเจ้าก็พอพระทัยจะฟัง พระองค์ประทานคำสามคำในความคิดของเธอ เน้นอย่างชัดถ้อยชัดคำ ความยากลำบาก ก่อให้เกิดความอดทน เธอภาวนาในใจว่า โอ้ องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทราบดี แต่เช้านี้สิ่งที่ต้องการไม่ใช่ความอดทน ข้าพระองค์ต้องการการแก้แค้น ข้าพระองค์จะทนต่อสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ได้อย่างไร และฝนก็เริ่มตกหนัก ราวกับว่าพระเจ้ากำลังตอบคำภาวนา เธอเริ่มเปียกโชก เหมือนกับที่พระเจ้าทรงตรัสว่า เจ้าอยากได้ความรุนแรงใช่ไหม เราก็จะให้ความรุนแรงแก่เจ้าเดี๋ยวนี้แหละ เธอหัวเราะขึ้นขณะที่ดึงเสื้อกันฝน และร่มออกมาจากหลังรถ และการหัวเราะทำให้เข้าใจข้อพระคัมภีร์ที่แวบเข้ามาในสมองของเธอชัดเจนขึ้น เมื่อเราเผชิญปัญหาและการทดลองต่างๆ เราก็สามารถชื่นชมยินดีได้ เพราะเรารู้ว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเรา คือช่วยให้เราเรียนรู้เรื่องความอดทน และความอดทนทำให้เราเข้มแข็ง และช่วยให้เรามีความเชื่อวางใจในพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใช้ความอดทนจนในที่สุด ความหวังและความเชื่อของเราจะเข้มแข็งและมั่นคง เธอขอโทษขอโพยเอลิสันและสตีเวนเมื่อกลับมาถึงบ้าน ฉันขอโทษด้วยนะ ที่ฉันระเบิดมันออกมา ฉันปล่อยให้ความขุ่นเคืองสุมกันไว้มากเกินไป ถ้าคราวหน้ามีอะไรแล้วก็ฉันจะรีบพูด และฉันก็จะใจเย็นมากกว่านี้ สุภาพบุรุษสองคนไม่สนใจคำพูดของเธอเลย เขาหมกมุ่นอยู่กับสิ่งอื่น นะดูสิ ผมกับพ่อกำลังทำอะไรให้ สตีเวนพูด ขณะที่เดินไปที่โอในห้องรับแขก เขาเปิดสวิตช์บางตัว ดนตรีก็ดังออกมาจากลำโพงในห้องครัว เธอมีความสุขที่สุด สตีเวนก็อิ่มเอมใจเหลือเกินในความคิดของเขา เธอพัฒนาความคิดจากเรื่องที่จะไปพูดจากสัจจะที่ว่า ความยากลำบากก่อให้เกิดความอดทน และทำให้คนเราอยู่ด้วยกันยังมีความสุข เมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอมีความสุขแต่ก็รู้สึกเหนื่อย เธอก็บอกเอลิสันสามีเธอว่าอีกสักชั่วโมงหนึ่งปลุกเธอหน่อย เธอบอกกับเอลิสันว่า เธอขอพักผ่อนก่อนทำกับข้าว พอตื่นขึ้นมา เธอก็ได้ยินเสียงเพลงนมัสการที่ชื่นชอบ องค์พระมหากษัตริย์กำลังเสด็จมา เสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้สึกว่าเหมือนตายแล้วขึ้นสวรรค์ พอรู้สึกตัวก็รู้ว่ายังอยู่ในห้องนอน เอลิสันและสตีเวนติดลำโพงเพิ่มให้เธออีก ก็ใต้เตียงนอนไงล่ะ คุณผู้ฟังครับ ในครอบครัวหากมีอะไรขอให้เราพูดกันตรงๆ ด้วยความรักและความถ่อมใจ อย่าเก็บความโกรธ ความขุ่นเคืองไว้ จนกลายเป็นสิ่งที่จะทำให้เราทำบาปต่อกันและกัน ขอให้เราหันหน้าเข้าหากัน และที่สำคัญก็คือ ความอดทนทำให้เราเป็นคนที่ใช้ได้ และสิ่งสำคัญก็คือ ความยากลำบากก่อให้เกิดความอดทน และความอดทนนั้นจะทำให้เราเข้มแข็ง เชื่อวางใจในพระเจ้ามากยิ่งขึ้น และเมื่อเราอดทนจนถึงที่สุด ความหวังและความเชื่อ ความมั่นคงของเราจะเติบโตขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอให้คุณมีความสุขในครอบครัวนะครับ